ສະບາຍດີທຸກຄົນນີ້ຄືບັນຍາກາດຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະຢູ່ທີ່ເມືອງນ້ຳບາກແຂວງหลวงพระบາງ ຕະຫຼາດເຊົ້ານີ້ກໍຈະຄຶກຄື້ນເປັນພິເສດເນາະແຕ່ລະມື້ນີ້ມັນກໍຈະເປີດປະມານ ຫ້າຫົກໂມງນະເລີ່ມເປີດຮອດປະມານ ເກົ້າໂມງສິບໂມງ ດຽວຈະພາມາຍ່າງເລາະຊົມອ່າໃນຊ່ວງໄລຍະນີ້ຈະມີອາຫານການກິນເອົາໄດ້ແດ່ເນາະອ່າຍັງຈະມີຜັກເນາະພືດຜັກ ພືດຜັກຕາມລະດູການເນາະ ອັນນີ້ຍອດໝາກນ້ຳຫອມລາບກະຫຼ່ຳປີເນາະຊ່ວງນີ້ກະຫຼ່ຳປີ
โอ้เขาเห็นจะแปดมาก
ปีมีได้นะผักสลัด
ว่าขายถูกแล้ว
วันนี้มักคอเนาะ
โอ้บ่ชีวิตอ่ะบุ เขาเห็นจะเป็นหน่วยเนี่ยเขาเห็น
มีมักคอช่วงนี้มีมักคออะไรนะ มักแตง
อ้อนไปยิกก็ได้
มักแตงมักน้ำ
ไปยิกมันเป็นห้อย
อันนี้มักน้ำนะไปแกงนะ แกงไปนึ่ง กับป่นปลาก็แซ่บ
สิบพันนะพอ ห้องในอีนางเด้อ
ผักหอมป้อม สลัด เบี้ยผักสลัดนะ อันนี้มันยังเถานะนะน่าจะเป็นเถาเออเถา เห็ดลาบเถานะ แต่มีข้าวแดงนี่ข้าวสารนะ อืม เห็ดผัก ลายผักสลัดนะ สะอ่อน สลัดมะเขือนกก็มีนะนี่นก ก็มีผัก เป็นผักผักซุปตาม ธรรมชาติในนี่
ผักสุกอันนั้นผักจำนิน
ผักซุป อ่า อันนี้อันนี้ผักยังอันนี้
อันนั้นต้มเส้นกาเด้แนวเขาใส่เกียงป่าเกียงซีน
โอ้ เออเฮ็ดแกงโอ้
เกียงใส่
แต่แซ่บเนาะ <laughs> ผักตามตามธรรมชาตินะอันนี้นะ มีผักกูดผักนอกผักสลัด อ่าดี หมดผักนะ มีนะมีไร่เนาะ ขายซีนก็มีนะขายเป็ด มีเป็ดอันนี้ ขายเป็ด สดๆใหม่ๆเลยเป็ด เป็ดบ้านนะ มันจะมีขายซีนนะนี่นะ ซีนงัวซีนควายซีนหมู <laughs> ให้ยอดไหว้นะก็ยังมีอยู่เนาะยอดไหว้นะ ที่ว่าเป็นอีกตลาดนึงเนาะที่มีอาหารการกินแบบธรรมชาติหลายเนาะอยู่ที่ครับอยู่ที่เมืองลำบากนี่นะอันนี้ผักนี่นะเพื่อนว่าผักแก้บวะนี่เนาะเก็บอยู่กลางนาเนาะเฮ็ดซุปเนาะโอ้อันนี้ติดแอบเข้าเนาะอ่ามีค่ายป่านะมีปลานิล
เอาสิ
มีนิลมีซีนนะมีปลานะปลาสดๆใหม่ๆนะอันนี้ก็ปลานิลนี่ว่าตอนนี้อยู่ที่ตลาดนี้มันก็จะเทเนาะเทพื้นเรียบร้อยแล้วมันก็จะมุงไม้เนาะสบายแล้ววันนี้ย่างไปมานะอันนี้มันมักอีฮะนี่มักแตงมักแตงมักอื้ออ่อนนะยามนี้มีไล่เลยมักแตง
มามาใหม่เอากูฟังฟัง
มักอือมักเผ็ดโอ้นี่มักเผ็ดใหญ่นี่เฮ็ดอัวมักเผ็ดเนาะแซ่บ
คือกันนั่นแหละ
อันนี้มันอย่างนี้
สอง
มะขามมันนี่นะ
แม่นแล้ว
ข้ามกวนอ๋อ <laughs> ยอดมักน้ำไปแกงนะแซ่บยอดมักน้ำปลามีปลาพันธุ์พันแม่น้ำบากนะไปมกมกนี่แซ่บปลาพันธุ์เทียม
นะข้างนำไป
ผัก ผักมีไร่นะมีมักคอนะ
พอ
คอคอข้าวหลาม
ได้อันน้อยนะ
นี่มักกล้วยกล้วยกะหล่ำปีนะ
หนักหิว
นี่
เมื่อยบ่เมื่อย เขาได้แล้วด้วยนี่ หกสิบ
ໝາກອຶ ໝາກແຕງ ໝາກມ່ວງ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູຕາມລະດູການນະ ໝາກມ່ວງກໍມີ ໝາກກ້ວຍ ກ້ວຍງາວນະ ຫອມປ້ອມຫອມບົວກໍມີຫຼາຍ ຊ່ວງນີ້ຖືວ່າມີຫຼາຍ ອັນນີ້ປາ ປາລາດ
พูดมันมา เม็ดเท่ากับผู้คนเนาะ
ປາລາດ ປາ ກັ້ງ ນີ້ນະ
นี่มี แม่เฒ่าบูคนเนาะ
ປາ ປາ ທຳມະຊາດ
คนมันมีเนาะ
ອ່າ ຜັກ ມີສາລີ ສາລີມັນໜຶ້ງຮຽບຮ້ອຍນະ ແຊບ
อ้าวนานมาแท้ลูกสาวก็บ่เห็นตลาดน้ำบาก
<laughs> ໄປ ດີເດີ
เออเจ้ามาแล้วเห็นตลาดน้ำบาก
ໄປ ເລາະທາງ ອື່ນ ເອີ ອັນນີ້ມີຂາຍຍັງອັນນີ້
อันนี้มันน้ำผัก อันนี้น้ำปู
ໂອ້ ນ້ຳຜັກນ້ຳປູ
โอ๊ต
ອືມ ອັນນີ້ຍັງໄຂ່ວະນີ້
แม่น่ะ
ໄຂ່ເນາະ ອໍ ມີໄຂ່ນີ້ນະ ຊ່ວງນີ້ຍັງມີໄຂ່ຢູ່ນະ ມີໝົກ <laughs> ອືມ <coughs> ນີ້ໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງ ໝາກເອະ ໝາກແຕງ
กระดอมใจก็มีเด้อ
ອ່າ ອັນນີ້ໄປແກງມາກເລີຍ ແກງແຊບ ອ່າ ນີ້ຂາຍຜັກກາດເນາະ ຜັກກາດກໍມີ ກາດງາມໆເລີຍ ກາດກະຫຼ່ຳປີ ພືດຜັກຖືວ່າມີຫຼາຍ ປາແຫ້ງ ໝາກຄໍ ຊ່ວງນີ້ມີໝາກຄໍຫຼາຍເລີຍເນາະ ຈະເປັນຍາມໝາກຄໍ ໝາກອຶ ໝາກນຳ ນີ້ໝາກຄໍນະ ອອມຮຽບຮ້ອຍນະ ມາຍະ ມາຊ່ວງນີ້ຈະໄດ້ອອມໝາກ ເອີ ຈະໄດ້ບາຍໝາກຄໍ ບາຍໝາກນຳ ເອົາມາໃໝ່ໆເລີຍນະ ແກງກໍແຊບນະ ຂາຍແນວໃດກັນເນີ້ຍ
สามหน่อยสิบ
ອ່າ ສາມຮ້ອຍສິບພັນ ອ່າ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແພງນະ ຂາຍຖືກເລີຍ ກູດ ໄປຂົ້ວແຊບ ຜັກກູດ ຜັກກູດ ຜັກແກບ ຕົວນີ້ຜັກແກບມີຍອດຫວາຍ ໄກ່ກໍມີ อ่าผักนี่มีหลายเอิ้นเพิ่นว่าผักแกบนะเก็บอยู่กลางนา ไปซุปแซ่บอันนี้ก็ผักนะมีกุ้ง ตัวนี้กุ้งนะเป็นเครื่องซ้อนนะเราไปซ้อนนะนะ มีกุ้งมีปลาน้อยไปหมก สักคานยอดหวายตัวนี้เป็นยอดหวายมัดเท่าได้เนี่ย
ไม่มัดสิบห้าก็เอา
มัดสิบห้าก็เอา <laughs> เด้อไปตำแจวแซ่บอืมกะหล่ำปีผักกาดมีหลายนะอาหารการกินนะมีมะเขือหากเข้ามาทางในไปก็มีไล่กัน มักแตงเลยนะ มักแตงมักอื้ออ่อนมักอื้ออ่อนนี่ไปแกงไปลวกแซ่บมักนำมักปีนี่มักปี ปีปลาใส่ลามแซ่บมักปีเพิ่นก็จะนิยมเอาไปปรุงแต่งใส่ออลามนะออลามเอ่อหรือว่าไปเฮ็ดเอ่อใส่สาหมูใส่ลามอย่างต่างๆนะมักปีโอ้นี่ปลาปลาพันธุ์นะอ่าปลาพันธุ์ใหม่ๆเลยไปหมกไปหมกไปปิ้งแซ่บส่วนหลายเพิ่นนิยมหมกนะหมกปลาพันธุ์มีผักมีอย่างหลายอย่างนะมักกล้วยตัวนี้มักกล้วยกูดนะมีซีนแห้งปลาตายก็มีตัวนี้ซีนแห้งปลาแห้งมักคอนะมีหลายมักคอโอ้นี่ยอดหวายนะเป็นมัดเลยนี่ก็ซอกกินยากเนาะมักคอเอ่อยอดหวายนะแต่ส่วนหลายอยู่ที่ตลาดนี้จะมีตลอดนะยอดหวายมีพืชผัก ໝາກປີ ຕົວນີ້ປາ ขายเป็นกล่องแบบนี้นะปลา มีเครื่องซ้อน บรรยากาศตอนเช้านี่ก็จะมี อ่าหลายๆคนเนาะก็พากัน มาขายอาหารกันกิน แล้วก็มาซื้อ ก็จะคึกคื้นตลอดตลาดนี้ มันก็จะเปิดทุกมื้อนะ ประมาณห้าหกโมง เรารอเบิ่งก็มีอาหารตามฤดูกาล ก็แล้วแต่นะช่วงนี้ก็จะเห็นมีพืชผักหลาย ผัก ซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็ปรับใหม่เนาะอยู่ที่ตลาดนี้ หน่อไม้ อ่าสะอ่อนหน่อไม้ ตัวนี้น่าจะแม่นเอ่อหน่อไม้บ้านเฮานี่ หน่อขมเนาะ
อืมหน่อขม
หน่อขม ไปแกง
โลสามสิบห้า
โหลหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ ไปแกงแซ่บ อะไรเริ่มมีนะ
เอาไปแซ่ห้า
ปกติแล้วช่วงฤดูฝนเนาะจะมีหลาย หน่อไม้ ก็มีหลายๆหน่อนะ อยู่ที่เมืองน้ำบางเลยนะ ช่วงยามฝนเนาะมีหน่อไม้หลายชนิด อันนี้สักคาน สังขารขิงอ่อน <laughs> แต่มีมีอย่างนี้ปลาแห้งนะ ปลาแห้งซีนแห้ง อ้าหน่อ
เนี่ย
หน่อไม้นี่ ใหม่ๆสดๆ ปลา
ช่วยยุกุสมุน เออ ยาก
พืชผักนะ มากพริก ผักก็ได้พืชผักนะผักสลัด มีหลายผักสลัดงามๆเลย บรรยากาศตอนเช้า นี่มักคอนะว่าบงลาย
โอ้เห็นเก้าหน่วยเราบ่ได้
ใบเข้า
เดียว กำไร
พริกผัก
แล้วผมมาหมักหน่อย
เออเถอะนอเนาะ ตรงนี้จะมีนอ นอคม มันก็ไล่เลยนะนอคม ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดเนาะที่มี อาหารการกิน จากธรรมชาติไล่เนาะ จะมีนอเนาะ นอนี่รู้สึกว่ามีทุกฤดูกาลนะนอ ก็จะมีหลายๆนอเลย นี่พริกผัก อันนี้ผักสุกนะ นี่ก็จะมีกะหล่ำปีนะสักคาหนึ่งมักปี นี่ก็กะหล่ำปี แต่ว่ามีหลายนะช่วงนี้กะหล่ำปีนะ เก็บผักจากสวน อ่านี่มียอดหวายเลยอันนี้ยอดหวาย
นอเวทโอ้มีนอกกันเตี้ยงเอา
นี่นะยอดหวาย ตำแจ่วนะ
เอาแม่ยัดไว้
โอ้ ตำแจ่วใส่ออลาม นี่ปูอันนี้นะ
เก็บนี่รัว
มีปูนะปูห้วย
นี่ชอบพักเก็บ
ดอกปีดอันนี้นะวันนี้นะดอกปีดนะ ยอดหวายเนี่ยนะงามๆ อันนี้มียังมักรอดนะเนี่ย
รอด
ส้มมาบ้านวะ
ส้มพอดีกิน
ส้มไม่ได้กินนะเออ มักกินส้มวะ มักรอดกินส้มแซ่บ <laughs> นี่นะกะหล่ำปีนะผักกาดนะงามๆ ผักอันนี้ มักอึอ่อนนะผักกาด นี่นะแซ่บนะไปแกงนะผักกาดนี่นะ
สามสิบตัวประกันเลย
นี่หน่อไม้ อ่าเริ่มมีลายนะหน่อไม้ หน่อคมนะ นี่หน่อคม มีหมักน้ำ หมักน้ำไปแกงอะ แกงไปนึ่ง เก็บผักกาด อ๋อนี่ป่า ป่าจากธรรมป่าธรรมชาติ โอ้ ป่าธรรมชาติ มียอดหวาย มีหลายนะอาหารก็กิน ธรรมชาตินะส่วนหลายจะมี อ่าเป็นยอดหวายนะนี่ห้อย นี่ยอดหวายเนาะงามๆ นี่นะ <laughs> ยอดหวาย โอ้นี่ผัก ผักแกบ เป็นนึ่งแล้วซุปนะ อันนี้ห้อยนะนี่ ไปเฮ็ดออมเนาะออมห้อย เอ นี่นะ อันนี้นั่งเนี่ยนั่งหาดเนาะเคี่ยวมาก อ่า นี่ผักกูด
ก็อาหัวหาดบ่เลื่อนเลย
อันนี้ป่านะเนี่ย ป่าธรรมชาตินะ ยอดหวายเนาะมีหลายนะอยู่ตลาดนี่ อันนี้ก็ผักซุปนี่นะ ผักซุป ผักเอ่อรวมนะนี่เนาะไปซุป
เอาซอยเด้อเอ้
เออ
ผักรวม ไทยแต่รูปบ่เอา
รวม <laughs> โดยรอบังก่อน เออนะเพิ่นก็บอกให้ซอยเลยเนาะ จะบ่มีคันบ่มีบ่อนแต่งนี่ก็ยากคือกันเนาะ เอ้นะพืชผักหลายอย่างเนาะ อาหารก็กินตามฤดูกาล นะที่เห็นก็จะมี มียอดหวายเนาะคือว่ายอดหวายนี่จะมี เกือบว่าทุกฤดูกาลเลยก็จะมีหน่อไม้ช่วงนี้จะเริ่มมี อ่าหน่อไม้ขม เนาะ อีกจักหน่อยก็จะมีหน่อหยังเป็นหน่อกูดเนาะหน่อกูดหน่อไม้ฮกไม้เหี้ย ช่วงฤดูฝนเนาะมีหลาย เรื่องหน่อ โอ้ยนะ
อันส้มเหรอโลห้าสิบส้มปลาส้มตัดห้า เออเดี๋ยวเดี๋ยวกันมืด
ก็ พืชผักนะก็มีหลายนะ ผักตามฤดูกาลนะ ช่วงนี้ก็จะมี กะหล่ำปี ผักสลัดผักกาดหยังนะ
เลยจะจะนรกมือเลย
นี่หน่อไม้
อยู่ได้
ມີຫຼາຍນະ ໜໍ່ໄມ້ສັກຄານ ອືມ ສົ້ມຜັກນະ ສົ້ມຜັກກາດ ໝາກຄໍນີ້ ໝາກຄໍ ມີຫຼາຍນະ ໝາກຄໍຊ່ວງນີ້ນະ ອອມໃໝ່ໆນະ ບາຍບາຍ ໝາກຄໍ ໝາກກ້ວຍ ນີ້ ມີໝາກແຕງນະ ແຕງໝາກນ້ຳ ໂອ້ ນີ້ປານະ ສະອອນະ อันนี้ปลาพันธุ์นะ มีหลายนะ ปลาพันธุ์กุ้ง ปลาธรรมชาติ ผัก มีหมากแตง นี่นะก็จะคึกคืนอยู่เนาะ ตอนเช้านี้ก็มีหลายๆคนนะก็พากันมาออกตลาดเนาะ หมากแตงนะ นี่งามๆเลย แตงหมากเกี้ยงเนาะ ช่วงนี้ก็ยังมีหมากไม้ตามฤดูกาลเนาะ มีหมากเกี้ยง หมากเกี้ยงแต่ว่ามีหลายเนาะ หอมหอมบัวหอมลาบ แล้วก็ซื้อยอดหวายเนาะ <laughs> ไปเฮ็ดหยังตำแจ่วอะ เออ ตำแจ่วเนาะ ยอดหวายแซ่บเนาะ นี่มีไข่เป็ดเนาะ ไข่เป็ดไข่ไก่ซี้นสดก็มีนะ ที่เฮ็ดนี่เนาะยอดหวายเนาะ ยอดหวายนี่ว่ามีหลายเลย ก็จะเป็นเอ่อตลาดที่มีอาหารการกินแบบธรรมชาติเนาะ มีหลายนะ อยู่ที่ตลาดนี้นะ ซึ่งว่าเมื่อก่อนนี้ก็มีหลายกว่านี้เนาะ ซึ่งว่าตอนนี้ก็จะลดลงแล้วนะ อาหารการกินจากธรรมชาตินะ ขายปลาได้เนี่ย
ไม่ใครเอาปลานี้
<laughs> ปลาได้ปลานิลปลาดุกเนี่ยเนาะปลาสดๆใหม่ๆกับปลาปลานิลที่นะพืชผักก็มีค่ายหลายๆอย่างนะมักแตงนะช่วงนี้ก็เฮ็ดมีมักแตงนะแตงก็มีหลายนะนี่นี่นะก็จะประมาณนี้เนาะตลาดเช้าอยู่ที่เมืองน้ำบากเนาะแขวงหลวงพระบางนี่อันนี้กุ้งแล้วเนี่ยมีกุ้งมีมกอันนี้มกยังเนี่ย
มกไข่
มกไข่วะโอ้ยังมีอยู่เนาะมกไข่เนาะมีกุ้งมกไข่ไข่พงเนาะ
ไข่ยี่ไข่ยี่
ไข่ ไข่ยี่วะอ่าเรียกว่าไข่ยี่เออเป็นอาหารแบบบานๆนะมีพืชผักนะผักสลัดมีไล่เลยนะส่วนว่าทางใดเพราะเนาะมันจะมีค่ายเป็นของกินสุกก็มีนะอ่าเอคนก็คนก็ล่าอยู่เนาะในมื้อนี้จะมีขายอย่างเนี้ยเนาะไส้อั่วนี่นะกินสุกนะไส้อั่วมีข้าวจีนะจีปาเต้อันนี้นะขนมนะขนมมันต้นขนมปาดเต้าหู้อันนี้เต้าหู้ก็มีนะอืมเต้าหู้ขนมครกอ่าอยู่พี่ก็มีเนาะขนมครกนะอันนี้อั่วหมักเผ็ด
เดี๋ยวเผ็ดสปาเดีย
โอ้ใส่ปลาแดกว่ะอ่าน่าแซ่บนะนี่นะอั่วหมักเผ็ดใส่ปลาแดกนะนี่นะซาลาเปาก็มีประเภทอาหารแบบเอ่อแป้งเนาะซาลาเปาข้าวจีข้าวผัดอันนี้ข้าวผัดข้าวผัดเอ่อสบันกวนยังก็มีนะข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มนะเออนะ ว่ามีหลายเนาะอาหารการกินอยู่ที่ตลาดนี่กันอันนี้ขายข้าวปุ้น
ขอบคุณ
ข้าวปุ้นตัวนี้นะสดๆใหม่ๆนะ
หายหายใหม่ๆเลย
ใหม่เลยนั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะ <laughs> จะมีโต๊ะให้นางนะนั่งกินอยู่นี่ก็ได้โอ้อันนี้หมักลอดด้วยเนาะหมักลอดมีจีนเลยนะจีนจีนมันจีนเอ่อมะกล้วยเนาะเป็นขนมแบบบ้านๆ
เอาสั่ง
นี่นะจีนนะขนมข้าวจี <laughs> จีปาเต้
ตะเต้
เด้นี่นะอ้าวแล้วก็มีหลากหลายนะอาหารอาหารการกินนะแบบบ้านๆอยู่ที่ตลาดนี่เราจะเป็นตลาดสดนะเขาก็จะเปิดโซขาวนะประมาณเริ่มเปิดนี่ประมาณห้าหกโมงประมาณนี้นะแต่ว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางตัวเมืองนี่เลยนะก็ที่พาก็พามาเลาะชมเอ่อหลายๆเทื่อนะก็จะมีอาหารการกินนะตามฤดูกาลนะมีหลากหลายเลย